Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มไลค์ Instagram ค่ะ หรือว่าการเพิ่มไลค์รูปภาพ IG นั่นเอง วิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ IG ค่ะในการเพิ่มไลค์แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปปั๊มไลค์ IG อย่าลืมไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดไลค์ IG จะไม่ขึ้นค่ะ และวิธีนี้นะคะยังทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน แถมยังถูกต้องตามหลักของ Instagram 100%ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าส่วนตัวนะคะ ตัวอุ้มเองเนี่ยก็ทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง Account ก็คือปลอดภัยดีค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
ขั้นตอนแรกนะคะ ไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนในโปรแกรม LINE พิมพ์ว่า @follow and like มี @ ด้วยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นสามารถดูด้านซ้ายมือที่อุ้มขึ้นให้ดูได้เลยค่ะ ชื่อ LINE ก็จะเป็นคำว่า follow emergency นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ วันนี้อุ้มจะซื้อบริการไลค์รูปภาพ IG นะคะเพื่อนๆ แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ แอดมินส่งราคาโปรไลค์ IG ระบบต่างชาติมาแล้วเนาะ เริ่มต้นที่ 100 ไลค์ค่ะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์กันเลยเนาะ หากใครอยากได้มากกว่านี้สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ค่ะ แอดมินยังบอกอีกด้วยนะคะว่าการเพิ่มไลค์ IG เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ ไม่ใช้รหัสที่สำคัญนะคะ ยอดขึ้นเลยแบบไม่ต้องรอคิวนะคะ แอดมินทำงานให้เลยทันทีค่ะ วันนี้อุ้มก็จะขอซื้อที่ 100 ไลค์ก่อนนะคะ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เพื่อนๆสามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องนะคะ จากนั้นนำไปจ่ายเงินได้เลยค่ะ โอนเงินเสร็จนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปนะคะ แอดมินจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ต่อไปก็ส่งลิงก์ IG ให้แอดมินได้เลยนะคะ ขั้นตอนก็คือเข้าโปรแกรม IG ค่ะ เลือกรูปภาพมา1รูปภาพนะคะ กดตามลูกศรได้เลยค่ะ จากนั้นมองหาคำว่า copy link ค่ะ กดตามได้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มมีอยู่ที่ 11 ไลค์ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 11 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ ระหว่างนี้นะคะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอค่ะ ก็ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอนะคะ เพื่อเป็นการรียอดตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ยอดไลค์กำลังทยอยขึ้นแล้วนะคะทุกคน ไม่ถึง 1 นาทีนะคะ ยอดไลค์ขึ้นไปที่ 107 ไลค์แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ก็ขึ้นครบแล้วค่ะ 111 ไลค์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Instagram จากในคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าจำนวนไลค์รูปภาพ IG เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตานะคะ สรุปแล้วร้านนี้ทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followandlike รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาก็มีชื่อว่า Follow Emergency เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เขามีแอดมินนะคะ เยอะมากเลย คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลย ร้านนี้แอดมินยินดีให้บริการ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ